ไม่รู้เห็ดอะไรเนี่ย เหมือนเห็ด ตับเต่าหรือเห็ดปลิง <laughs> มันนิ่มเหมือนปลิงอ่ะ เออ เพิ่งเคยเห็นนี่ มันงอกใต้ โคนต้นยางนาเล็กๆนั่น มันกินได้หรือเปล่า เห็ดตับเต่าไม่น่าจะใช่นะ มันนิ่มเหมือนปลิงอ่ะ เออแปลกดี ท่านใดเคย รู้จัก ว่ามันเป็นเห็ดอะไรครับ อยากทราบเนาะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเนาะ เหมือนปลิงนะนิ่มนิ่มนิ่มมาก นิ่มเหมือนปลิง <laughs> น่ากลัวเนาะ อืมแต่มันจะมีร่องกลางๆตรงนี้ เนี่ยเม็ดไหน